หนาวบ่ผู้สาวโอ้ยผู้สาวหรือเมียเขาวะ
มาอันนี้นะ
เช้าเนี่ยเขาบ่หนาว
น้องยุ่งคนสวย สวยขักสวยแน่จนขำ
น้องยังก่อนนี่
น้องยุ่งแหละนี่นะ
อันนี้ว่านางเอกเจ้า
นางเอกประจำช่องข่อย
โอ้
คนคนนี้แหละตัวจริงเสียงจริง ที่ว่าเย็นเหล้าให้ข่อยจนเมามือนะ
เด็กน้อยเขาพายเรือให้หยัง
อายุจักปีน้อง
อันอยู่จากปี
อายุ 21 ปี
โอ
21 ปี
้ ซ้ำกันกับคอยเลยนี่คอยกับเซาเอ็ดคือกัน
บอกข่อยทำก็กับข่อย22
เซาสอง ป้าเขาจะอาบน้ำบ่หนาวบ่นี่ฮะ สะแงดบ่สะแงดบ่ เพิ่นบ่ปากเนาะ
บ่เพิ่นว่า
ผู้สาวมันบ่น้องอันนี้
บ่สงแงดได้
รู้จัก
ผู้สาวมันบ่นี่
แม่
ผู้สาวมันนี่เลยอันนั้นเมียเขาบ่น่ะ
แม่เขา
โอ
โอ้ยเฉพาะเมียเขาแล้วเพิ่นแยกโตโลดเพิ่นจันผัวตี
้ย เมียเขา เพิ่นแยกโตออกเลยเนาะ
ผัวตีจักว่าจะเห็นจังได
โอ้โถพี่น้องเอ้ย
จ่อยบ้าน
มีแต่ผู้สาวงามๆเนาะอาบน้ำในเซ่ละเนาะ
น้องยุ่งอันนั้นนี่แต่ผู้สาว
กราบสวัสดีและสบายดีบอย FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้องตอนนี้เฮามาลงลินน้ำเซ่พี่น้องย่ำขำๆเนาะผู้แซ่ผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วอาบน้ำหลายๆพี่น้องเอ้ย อันทั้งนั้นมีบ้านคนอีกเพิ่นว่ามีบ้านยังพอ
บ้าน ทองละก้าง
ตังอะไรก้างโอ้มีจักหลังคาเฮือน
ซอ
ช่องเขาเจ้าคือบ่มาอยู่พี่พอ
แต่ทำมิตรหันลายเขากันเขานี่ออก เส้นทางละ
โอ้เส้นทางตัวได้เขาเจ้ามาอยู่
เส้นทางนั้นเลยทาง
โอ้ โดยไปก่อนเด้อพอบันเด้อ
เออจ้าจ้า
น้องผู้สาวอาบน้ำลายเนาะเขาเจ้าว่าป๊อดเท่าพี่น้องเอ้ย ทางนั้นจะขี่หื้ออ่ะเนาะ บ่าวสัญญามาครั้งแรกพี่น้องโอ้ย มาพอผู้สาวงามแห่งพันปลายแล้วพี่น้องเนาะ อุ้ยนี่สวนผักของเขาเจ้า หนาวบ่ผู้สาวโอ้ยผู้สาวหรือเมียเขาวะ
มาอันนี้นะ
เช้าเนี่ยเขาบ่หนาว
น้องยุ่งคนสวย สวยขักสวยแน่จนขำ
น้องยังก่อนนี่
น้องยุ่งแหละนี่นะ
อันนี้ว่านางเอกเจ้า
นางเอกประจำช่องข่อย
โอ้
คนคนนี้แหละตัวจริงเสียงจริง ที่ว่าเย็นเหล้าให้ข่อยจนเมามือนะ
เด็กน้อยเขาพายเรือให้หยัง
อายุจักปีน้อง
อันอยู่จากปี
อายุ 21 ปี
โอ
21 ปี
้ ซ้ำกันกับคอยเลยนี่คอยกับเซาเอ็ดคือกัน
บอกข่อยทำก็กับข่อย22
เซาสอง ป้าเขาจะอาบน้ำบ่หนาวบ่นี่ฮะ สะแงดบ่สะแงดบ่ เพิ่นบ่ปากเนาะผู้สาวมันบ่น้องอันนี้
บ่เพิ่นว่าบ่สงแงดได้
รู้จักแม่แม่เขา
ผู้สาวมันบ่นี่ผู้สาวมันนี่เลยอันนั้นเมียเขาบ่น่ะโอ
โอ้ยเฉพาะเมียเขาแล้วเพิ่นแยกโตโลดเพิ่นจันผัวตีผัวตีจักว่าจะเห็นจังได
้ยเมียเขาเพิ่นแยกโตออกเลยเนาะโอ้โถพี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้สาว
จ่อยบ้าน
น้องยุ่งอันนั้นนี่แต่ผู้สาว
งามๆเนาะอาบน้ำในเซ่ละเนาะ กราบสวัสดีและสบายดีบอย FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้องตอนนี้เฮามาลงลินน้ำเซ่พี่น้องย่ำขำๆเนาะผู้แซ่ผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วอาบน้ำหลายๆพี่น้องเอ้ย อันทั้งนั้นมีบ้านคนอีกเพิ่นว่ามีบ้านยังพอ
บ้าน ทองละก้าง
ตังอะไรก้างโอ้มีจักหลังคาเฮือน
ซอ
ช่องเขาเจ้าคือบ่มาอยู่พี่พอ
แต่ทำมิตรหันลายเขากันเขานี่ออกเส้นทางละ
โอ้เส้นทางตัวได้เขาเจ้ามาอยู่
เส้นทางนั้นเลยทาง
โอ้ โดยไปก่อนเด้อพอบันเด้อ
เออจ้าจ้า
น้องผู้สาวอาบน้ำลายเนาะเขาเจ้าว่าป๊อดเท่าพี่น้องเอ้ย ทางนั้นจะขี่หื้ออ่ะเนาะ บ่าวสัญญามาครั้งแรกพี่น้องโอ้ย มาพอผู้สาวงามแห่งพันปลายแล้วพี่น้องเนาะ อุ้ยนี่สวนผักของเขาเจ้า หนาวบ่ผู้สาวโอ้ยผู้สาวหรือเมียเขาวะ
มาอันนี้นะ
เช้าเนี่ยเขาบ่หนาว
น้องยุ่งคนสวย สวยขักสวยแน่จนขำ
น้องยังก่อนนี่
น้องยุ่งแหละนี่นะ
อันนี้ว่านางเอกเจ้า
นางเอกประจำช่องข่อย
โอ้
คนคนนี้แหละตัวจริงเสียงจริง ที่ว่าเย็นเหล้าให้ข่อยจนเมามือนะ
เด็กน้อยเขาพายเรือให้หยัง
อายุจักปีน้อง
อันอยู่จากปี
อายุ 21 ปี
โอ
21 ปี
้ ซ้ำกันกับคอยเลยนี่คอยกับเซาเอ็ดคือกัน
บอกข่อยทำก็กับข่อย22
เซาสอง ป้าเขาจะอาบน้ำบ่หนาวบ่นี่ฮะ สะแงดบ่สะแงดบ่ เพิ่นบ่ปากเนาะผู้สาวมันบ่น้องอันนี้
บ่เพิ่นว่าบ่สงแงดได้
รู้จักแม่แม่เขา
ผู้สาวมันบ่นี่ผู้สาวมันนี่เลยอันนั้นเมียเขาบ่น่ะโอ
โอ้ยเฉพาะเมียเขาแล้วเพิ่นแยกโตโลดเพิ่นจันผัวตีผัวตีจักว่าจะเห็นจังได
้ยเมียเขาเพิ่นแยกโตออกเลยเนาะโอ้โถพี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้สาว
จ่อยบ้าน
น้องยุ่งอันนั้นนี่แต่ผู้สาว
งามๆเนาะอาบน้ำในเซ่ละเนาะ กราบสวัสดีและสบายดีบอย FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้องตอนนี้เฮามาลงลินน้ำเซ่พี่น้องย่ำขำๆเนาะผู้แซ่ผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วอาบน้ำหลายๆพี่น้องเอ้ย อันทั้งนั้นมีบ้านคนอีกเพิ่นว่ามีบ้านยังพอ
บ้าน ทองละก้าง
ตังอะไรก้างโอ้มีจักหลังคาเฮือน
ซอ
ช่องเขาเจ้าคือบ่มาอยู่พี่พอ
แต่ทำมิตรหันลายเขากันเขานี่ออกเส้นทางละ
โอ้เส้นทางตัวได้เขาเจ้ามาอยู่
เส้นทางนั้นเลยทาง
โอ้ โดยไปก่อนเด้อพอบันเด้อ
เออจ้าจ้า
น้องผู้สาวอาบน้ำลายเนาะเขาเจ้าว่าป๊อดเท่าพี่น้องเอ้ย ทางนั้นจะขี่หื้ออ่ะเนาะ บ่าวสัญญามาครั้งแรกพี่น้องโอ้ย มาพอผู้สาวงามแห่งพันปลายแล้วพี่น้องเนาะ อุ้ยนี่สวนผักของเขาเจ้า หนาวบ่ผู้สาวโอ้ยผู้สาวหรือเมียเขาวะ
มาอันนี้นะ
เช้าเนี่ยเขาบ่หนาว
น้องยุ่งคนสวย สวยขักสวยแน่จนขำ
น้องยังก่อนนี่
น้องยุ่งแหละนี่นะ
อันนี้ว่านางเอกเจ้า
นางเอกประจำช่องข่อย
โอ้
คนคนนี้แหละตัวจริงเสียงจริง ที่ว่าเย็นเหล้าให้ข่อยจนเมามือนะ
เด็กน้อยเขาพายเรือให้หยัง
อายุจักปีน้อง
อันอยู่จากปี
อายุ 21 ปี
โอ
21 ปี
้ ซ้ำกันกับคอยเลยนี่คอยกับเซาเอ็ดคือกัน
บอกข่อยทำก็กับข่อย22
เซาสอง ป้าเขาจะอาบน้ำบ่หนาวบ่นี่ฮะ สะแงดบ่สะแงดบ่ เพิ่นบ่ปากเนาะ
บ่เพิ่นว่า
ผู้สาวหมดบ่น้องอันนี้
บ่สะแงดได้
ผู้สาวหมดบ่นี่
แม่
ผู้สาวหมดนี่เลยอันนั้นเมียเขาบ่น่ะ
เมียเขา
โอ
โอ้ยเฉพาะเมียเขาแล้วเพิ่นแยกโตโลดเพิ่นยันผัวตี
้ย เมียเขา เพิ่นแยกโตออกเลยเนาะ
ผัวตีจักว่าสิเฮ็ดจังได
โอ้โถพี่น้องเอ้ย
เออน้องยุ่งอันนั้นนี่แต่ผู้สาว
มีแต่ผู้สาวงามๆเนาะอาบน้ำในเซ่ละน้องพี่น้องเนาะ
สาวศิลนองอันนี้นะสาวบ้านตังอะไรน้ำสาวศิลนองพวกคนอยากข้ามไปเบื่อนั่นเด้ว่ามีชายหาด
คู่มือเฮ็ดยังน้องคู่มือ ไปกดมัน กดมันบ่คู่มือ
บ่เสียหญ้า
เสียหญ้า
แม่น
อายามนี่ก็ยังเสียบ่
แม่น
โอ้
งานยำนี้ก็ยังมีน้ำตายมันนะมัน
บ่ยุ่งคือว่าสิ
เสียหุ่นมันมาหุ่นใหม่
อันนั้นน่ะก้นมันอะไรคือยังเสียหญ้า
แบบว่าปลูกใหม่ๆนี่เด้
เออปลูกใหม่อีก
ปลูกใหม่อีกน้อง
มันบ่ตายบ่ยามแล้ง
บ่ได้ตายบ่ยามแลง
มันบ่ตายแบบตอนมันหนาวๆนี่แฮะแบบว่ายามหนาวหั่นนะ
โอ้โดยแถ
เออยามหนาวแล้วมันอันน่ะ
วนี้มันไกลเวียดนามบ่พ่อนน้ำพ้นจะตกหน่อยใช่เนาะ
น้ำหมอกบ่
มันหมอกแห้งบ่น้ำหมอกแห้งบ่ว่าจังได๋
น้ำหมอกน้ำหมอก
แม่น
เออ อันคือว่าอันบ่เห็นไปออนไลน์หลายมื้อนะคือว่าได้ไดเป็นหยัง <laughs> ผู้บ่าวอันฮักอกบ่ดอหรือว่าจังได
แนวนั้นบ่มีแฟนหรือบ่น้อง
ยังโสดยังโสดบ่
แม่
แหม
โอ้ย
่ ไปว่ายังโสดอันเก่าหั่นแหละ
จักเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์
ลอยเลย
ลอยเลย
ร้อย
ป้าผู้บ่าวที่ไปขับผ่าซอยแล้ว
แบ่งให้อ้ายเนี่ยจัก90ได้บ่
ฮะ
แบ่งให้อ้ายจัก90ได้บ่ เออนี่คือน้องยุงนางเอกประจำช่องข่อยได้นี่นะมาแรงแซงทางโค้ง <laughs> วันเดียวหลายหมื่นวิวก็คือน้องยุง
คอยยังอาบน้ำอยู่แต่คอยยันหนาว
เออ ก็
<laughs> บ่ได้หนาวปานใด
อ๋อ
บ่ได้หนาว
อืออาบโลด
อันนี้น้องจะบ่คือหน้าตาใครคือ
แม่น
โอ้เอาน้องเอา หายเอาหายเอา เพิ่นอยากได้อันนี้เนาะเอา
แม่นใช่บ่น้องเรา
ตัวใด
น้องค่อย
โอ
เอ้าคือวัน้อะไรก็
หอม
ซื้อหอม
แม่น
โอ้คือสิคักแท้
บัดซื้อมอมหาได้ซะ
หมอมอยู่เรือน
มอมอยู่ในเฮือนหั่นบ่
เอา
แม่น
น้องจะมีหลายคนเนาะ
เอาจักคนกันแท้น้องนี่นะ
อยู่เรือนผู้ดึงแล้วก็ ผู้นี้แล้วก็ค่อย
อยู่เฮือนหันเอื้อยผู้นี้หรือน้องผู้นี้
เอาเลย
ผู้นี้ลูกหล้าผู้นี้
โอ้อยู่เฮือนหันเป็นเอื้อยผู้นี้อีก
เอาแล้ว
แม่น
โอ้โห
เอ้า คนว่าน้องสาวมอมหาสาวมอมหาเป็นอันใดสาวมอมน่ะเป็นน้องเจ้าผู้เดียวหาใดคิดว่าบ่ได้มีผู้นี้ได้คิดว่าเป็นน้องหละน้องมอม
บ่ผู้นี้ลูกหลา
เอ้าเอ้า
ผู้นี้ลูกหลานเนาะ
<laughs>
โอ้
พี่น้องผู้สาวอาบน้ำเนาะ
เบิ่ง ผู้สาวสำน้อยคนนี้ยับมานี่หน่อยนึง
ผู้สาวสันน้อยเหรอครับ
ว้าจะคืองามแท้ล่ะ
ใช่สาวสันน้อย
อันนั้นได้สะ มีผู้บ่าวหรือบ่อันนั้นหรือเมียเขา
ผู้สาว
ผู้สาว
ผู้สาวอีก
โอ้ยเขาจ้องนะเจ้าเด้อ อุ้ยเพิ่นว่า
ใช้เฮือนเจ้าอยู่วัง
อุ้ยเพิ่นว่า อันนั้นได้สั่นผู้สาวบ่นะ
อันนั้นผู้สาวว่าสั่นเจ้า
มาเล่นนี่แหละ
ผู้สีเหลืองหั่น
นี่นะผู้สาวสำน้อยนี่นะ
เออผู้สีเหลือง
ผู้สาว
ผู้สาว
ผู้สาวว่าน่ะ
ผู้สาวสำน้อย
ป้าคือมีแต่ผู้งามแต่บ้านเจ้านี่
ผู้สาวสำน้อยเอ้ย
งามเนาะผู้สาวบ้านเจ้าเนาะ
ปินหน้ามันนี่ดู
ไปบ่บุญวังใดนี่น้อง
หันหน้ามันนี่ดูผู้สาวน้อยก็ได้
ไป
เฮาไปบ่
น้อยหน้ามี
ไป
วังใดนี่หาใด เจ้าเห็นบ่คอย
บ่
มาหานางเอกของเขาดีกว่า
บ่เห็น คอยยางเลาะไปเลาะมานะหันเด้
บางทีก็เห็นอยู่แต่เฮาบ่จื้อ
แม่น
อันผู้นี้เราเอาผัวแล้วที่ผู้เสื้อเหลืองเนี่ย
คอยคนขี้หลายเนาะมันก็บ่จื้อเลยเนาะ
ได้ผัวแล้วที่เจ้า
บ่แม่นแบบเฮาบ่เคยรู้จักกันเด้
ฮะ โสด
แม่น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  คอยกระยางเลาะไปเลาะมาในบุญนั่นแหละคอยไปคนเดียวคอย
บ่
คือกันแหละ
คือกันอีก
อันไปบุญนะเจ้าก็ไปนะบุญเมื่อกี้นี่นะ
ไป
อ้าว เจ้าคือบ่บอกข่อย
เอาไปคือบ่เห็นข่อย
ก็มาคือกันคือบ่เห็นเจ้าจ้ะ
บ่พรบ่ได้มาบ่พรบ่ได้มามาแต่อายคนเดียวคอย
เออเอาโอเคเดี๋ยวให้น้องเพิ่นอดันก่อนบ่าวพรล่ะจังซี่
อืม
สียังสีซักผ้าเสร็จแล้ว
มอบอ๋อบ่ เดี๋ยวเครื่องให้น้องเพิ
เอ่อ
น ชื่อเสื้อให้เลยนะสองสุดแต่ว่าสิให้น้องมอมว่าสุดหนึงว่าสิซะบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีน้องสอง
มาใช้แน่ เอาก็มาซื้อข่อยน้ำแน่ข่อยหนาว
ฮะเจ้าหาคอยสิให้นุ่งหนังควาย <laughs> หนังจระเข้แห้งๆเลยเจ้าหาเออ
เสือจักโต้สักอันนี้ฮะ
อาเพิ่งนี่บ่หนาวเลยบ่
แม่น สามโต
สามโต้คือเต็มขุเลยเต็มขุเลยพี่น้อง
มันหนาว
เบิ่งชื่อตัวนี้มันใหญ่โพด
เนาะ โอ้มันใหญ่โผดเนาะ
แม่น
โอ้
เถอะ
บืนจะบริษักเสือบ่
<laughs>
คอยก็อยากสักคือกันเสือคอยเปื่อนลายลาย
สักให้ข่อยแน่ข่อยจ้าง
บ่ บื้อนี่เจ้า ไปสวนบ่ไปไห้คือเก่าบ่หรือว่าไปสวน
ไปสวนคือเก่า
ไปสวนคือเก่า
แม่น
ไกลบ่สวนนะไกลบ่
ไกลอยู่
ไกลอยู่ไกลไกลอยู่จังซี่บ่หรือว่าไกลอยู่
ซัมเมอร์แต่ในห้างหนทางอันนั้นน้อง
<laughs>
ไก่แห้งบ่
แม่น
โอ้เป็นตาย้านโห
ไกลแฮง แฮงแฮงส่ำใด
<laughs>
<laughs> โอ้ย ให้สัญญาเราอันนั้นก่อนจันสัญญาเราถ่ายน้องยุ่งไงข่อยสิไปถ่ายน้อง
เอาซักแล้วแล้วบ่น้อง
เพิ่น
แล้ว
แล้วไล่นะแม่
เฮลโลผู้สาว
โอ้โอ้ไปคนเดียวเอาลีเนาะบุญนะเนาะ
ไปกับแม่
ไปกับแม่หาไปดาไปคนเดียวขี่รถยังไปวะลี
แม่ย่างคอยขี่รถนำหมู่
โอ้เอามันบ่ใกล้บ่
ใกล้คือกันแต่แม่อยากย่าง
แม่ไปจักคน
โอ้น้องเด้
สาวเสื้อเหลือง
อันนี้แน่ โอ้ไปแหละมาบ่
นอนเลย
นอนอยู่พุ่นนอนในเฮือนพี่น้อง
แม่น
โอ้ถือว่านอนในเฮือนพี่น้องเนาะ โดยเจ้าขี่รถน้ำโม
แม่น
คนในเมืองนอกบุญเมืองนอกวางเมื่อวานเมื่อซื่นนี่พี่น้องบ่าวสัญญาไปคนไล่เลยเนาะ
แม่น
มือที่ซองจะไปบ่มือที่ซอง
ไป
ไป มือที่หนึ่งก็คอยอยู่หันมือที่ซองก็คอยอยู่หันคอยยังเลาะไปเลาะมาหาอะไรถ่ายคลิปจะบ่เห็นบ่
บ่เห็น
บ่เห็นเห็นก็บ่จือคือจะว่าหั่นแหละเนาะ คนเห็นกันครั้งแรกเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องตั้งอะไรหนามเนาะบ่าวสัญญามาหอดมาถึง ไล่แล้วแหละน้อง บ่นาวบ่
บ่
บ่นาว คอยสิเฮ็ดได้เด้จังสิบ่นาวคือเจ้าเขาก็อยากอาบน้ำคือกัน
อาบแน่จะไปอาบตะวันนี่บ่
เขาบ่ได้
อาบดิ
คำนี่บ่เว้าแล้วเนาะน้องคำนี่บ่ให้เว้าแล้วเนาะ
แม่น
อ้ายผู้สาวได้เนาะ
ผู้ชายไป มันจะจับกล่องเอาไว้
อ้ายผู้สาวได้พี่น้องเนาะ
ลองดูไปไอ้จิตถ่ายคลิปไหม
โอ้บ่ได้ดอก
ลองเบิ้งสิฮอด
เลิกบ่น้องในนี่น้ำนี่
แม่น
ท่วมบ่หัว
เลิกอะไรใด
เอานี่มาเอาวิรถแนว ใช้วิรถ
ประมาณจักเม็ดเลยเนี่ย
บ่ได้ถือมา โอ้
เบอร์หลายคนขนาด อ้าวเด็ก
นาวเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ
น้ำแล้วหรือเปล่า เฮ้ยมอมใช่ป่ะ
อีช่างมีรถไฮบ่ว่าได้ไหนฮะ มีรถไฮพี่น้องเพิ่นว่ามีรถไฮเนาะ ป้าพี่น้องนี่แถวเซละน้องนี่เนาะพี่น้อง น้ำมันจะลายเนาะ
น้ำ
น้ำใส เซละน้องใสเย็นเนาะเพิ่นว่าเนาะ เห็นป้าลอยหลองป้าลายบ่ป้า
บ่ได้ไล่
บ่ได้ลายเนาะ
ใช้มองอยู่ว่าตอนเย็น
โอ้ย หาช่องเดือดก็พอแล้ว
สบายดีน้อง
โดยสวัสดี
ซื้อน้องยังเกาะ
สื่อจาง
จ้าง
น้องจาง
อะไรเจ้าไม่ได้บอกเอาเกลือใส่
บอกอันน่ะ
จ้างแบบ
ไอ้สื่อเข้มเด้อไอ้สื่อเข้มเด้อผสมกับจ้างเข้ากันได้เลย
ไอ้
เออ
ไอ้สื่อเพชรเด้อ
เอาน้องของเจ้าบ่นี่
บ่
เอาของไผของเอื้อย
โอ้
โอ้เอื้อยเจ้าคิงๆบ่นี่ เอื้อย
เห็นป่ะ
น้องเจะในจ้องเด้อ
เห็นป่ะ
เอื่อยอีลี
จ้องได้บ่
อ่ะ
จ้องได้โหลดเนาะโอ้
สมมุติเช้าเมื่อนี่ได้เลยบอสนี่
นี่พี่น้อง
คอยคนใจฮ้อนนะอยากได้เมื่อเลย
มาหยอกสาว
สาวจ้างกับเบา
สาวเซละน้องเนาะ
คอยระบาวเพชรคือ
สาวเซละน้องน้องทางนี้อาบน้ำอยู่ ไปได้น้องบ่ได้หน้าวะอาบนะแม่ คอยหน้าแท่นเจ้าเลย ป้าดโถสักอยู่ทางนี้ ซัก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 พี่น้องเนาะ เขาจะอาบน้ำตามไซเซ่ละน้องเนาะพี่น้องเนาะ ตามไซเซ่ละน้อง บ่าวสัญญามากครั้งแรกพี่น้องบ้าน นั่นก็น้องอันนี้ ตังอะไรเนาะ ตังอะไรนำเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยบ้านตังอะไรนำสำหรับเนาะ มา ทางนั้นจีบผู้สาวทางนั้นเนาะ แงดบ่แงดบ่ แงดแงดแงดนี่แปลว่าหนาวพี่น้องเนาะ จักปีน้องเจ้าหันเอื้อย โอ้16 ปี อันนี้21รุ่นเดียวกับคอยผู้นี้เนาะ เจ้าได้สั่นจักปี จักปีก็9 ปี เคย9 ปีคนบางไงสำเนียงสิ9 ปี <laughs> เพิ่นว่า9 ปีพี่น้องเอ้ย ปาดบ้องอาบน้ำพี่น้อง บ่เคยหูเคยเห็นเนาะ ทางนั้นกับผู้สาวบ่โมดบ่ข้างไกลล่ะ ผู้สาวเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็ใสคือหวายลีนะพี่น้องพุ่นเนาะ เห็นหอดตาแมวม่งๆเนาะโอ้ บ่ไหวสภาพนี่พี่น้องเอ้ย มันเย็นเกินเนาะ เย็นเกินและหนาวเกิน ว้าทางนั้นหยอกผู้สาวพี่น้องเอ้ย ขนาดทางนั้นเนาะ บ่าวสัญญามาครั้งแรกในชีวิตก็ว่าแม่นได้นี่พี่น้องเอ้ยเห็นผู้สาวอาบน้ำตอนค่ำไล่บ่คนอาบ ไล่บ่ โอ้ ตอนค่ำนี่จะเต็มมาเลยนี่เนาะ
แม่น ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย เจ้าคืออาบแต่เว้นใช่มั้ยนี่
ก็เอาแต่เว้นนะหากับมือแต่สวน
โอ้แม่นว่าเจ้ายางใกล้บ่คอยกินนี่ฮะ
แม่น
โอ้ยางใกล้กับบ่เอิ้นอีก เจ้าบ่เอาเสือปกหนาฮะ
นี่เป็น วิถีชีวิตสาวอาบน้ำริม
แม่น
โอ
ห้วยเนาะทุกคน้ ถือว่าห้วยเซ่ใหญ่ เนาะ คือสาวบ้านๆ
ต้นลงเลยดูหน่องให้ท่วมอะไรบ่ หมดไปเลย
หนาวเด้สิแงดอ่ะ
หมดไปเลย โอ้ได้บ่บ่ได้ดอกเพิ่นว่าบ่สัญญาหนาวเพิ่นว่าโอ้เลิกเนาะ
อ๋อพี่น้อง
อ๋อ
หนาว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  พี่น้อง
ในเรื่องพี่น้องเอ้ย บอนอาบของน้องบอนซักผ้าแม่นบ่น้องอันนี้ฮะ โอ้พี่น้องเอ้ยบอนซักผ้าซักทรงเพิ่นว่าเนาะ
อาบน้ำสิ
ป้าโททั้งเอื่อยเพิ่นเนาะ พวกพี่น้องเนาะ หาบขึ้นจะหาบขึ้นสูงเลยเนาะเพื่อสิปิ้นตะพังเซ่ได้เพิ่นว่าเนาะมันบ่แม่นของง่ายๆเนาะ แต่ว่าน้ำนี่จะลายพี่น้องแถวนี้เนาะจะลายโอ้พี่น้องเอ้ย
ชื่อจังได้บ่
หนาวบ่หนาวบ่
สิแงดเนาะ
สะแงด
สิแงด
เจ้าได้สั่นบ่ได้สะแงดบ่อันสาวยังเกาะลืมชื่ออีกแหละ
<laughs> ยุง
เข้าห้องได้แหละ
สาวยุง
ห้องก็สี่
บ่ได้หนาว
เรียนเก่งเนาะ
โอ้เพิ่นว่าบ่ได้หนาวได้บ่สัญญาเพิ่นว่าเนาะ
คันว่าน้องเข้มเนี่ยเว้นเลยค่อยขึ้นเมื่อเลย
โอ้ยิ้มงามเนาะยิ้มหวาน
บ่ได้หนาวเพิ่นว่า
อ่ะชื่อแล้วว่าวันได้วันยังได้น้องหัวเก่งๆเท่านั้น
จะไปใช้แต่ละมือไม่แต่ไปเห็ดมันฮะ
อายุเขาก็ได้ประมาณว่า
แม่น
โอ
12 ปีประมาณนั้น้
รับจ้างเขาบ่ลืมมันเอง
อันนี้นาย
บ่จาง
มันเอง
ถึงว่าเป็นนางแบบได้แล้ว
แถวนี้เขาจ้างกันแพงบ่แถวนี้
คาโต
จังแหละ
หมูโต
บ่ฮู้
เออแต่งามจะได้เจ้าล่ะ
บ่ฮู้ โอ้เจ้าบ่เคยไปทำงานบ่
ตอนนั้นเคยแต่เดี๋ยวนี้เฮ็ด
โอ้นางมีแก้มบ่อง
มันเอง
โอ้เห็ดมันเองแล้วบ่เคยเนาะ
โอ้
ว้าเท่าพี่น้องเอ้ย
ขนาดนี้นาง นางนุช
มดน้ำสาวยังเกาะนะฮะ
คือมาขับเห็นนางนุช
น้องเจ้าฮะ
อันฟัง
หนาวบ่เป็นไงบ่
แม่บ่ได้อยากนะ
เออ
เป็นไงบ่ล่ะ
เจ้าสิไปบ่เฮ็ดเวียกนำลาวลาวว่าเราถามเจ้าเจ้าสิไปบ่
เป็นไงเนาะ
เฮ็ดก็
เออ
เวลาอาบน้ำเสีย
แม่
เป็นไงเนาะ
ลาวว่า
ไปบ่น้องยุง
เออไปเต้เฮ็ดเวียกนำน้องจางนี่
ไปบ่
เออ
คันว่าพ่อแม่ให้ไปก็ไป
ก็เป็นสาวในเมืองบ่ได้
โอ้เราต้องถามพ่อแม่ก่อนเนาะ แม่นแถวบ้านเจ้าเขาเจ้าบ่ได้ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะน้องเนาะ
งามเลยยอมรับว่างาม้
โอ โธ่พี่น้องเอ้ย
ไปนำเห็นแต่ใน Facebook ว่าตัวจริงแท้ๆก็สวย
นี่น้อง
น้องยุ่ง
น้องยุ น้องยุ่ง
คนสวย
น้องยุ่งนี่บ่เรื่องน้องยุ่ง
ยุงก็ได้ยุงก็ได้
ยุ่งก็ได้
อ๋อน้อง
เจ้าคือบ่ถอดเสื้ออาบน้ำ
บ่อยากสอด
ฮะ บ่อยากถอด
อยากสักเลย
โอ้อยากซักเลย
เออ
ฝากเสื้อได้บ่ตัวหนึ่ง
ค่ อยว่าสิย่างนี้แล้วให้เล่านี่อันถอดเสื้ออาบน้ำ ที่เราว่าเราบ่ถอดบาดนี้
บ่น้อง น้องจ้าง
ฮะ
ฝากเสื้อได้บ่ตัวหนึ่ง
เออ เออซักให้ค่อยแหน่เด้
เออซักให้ค่อยแหน่
เออ
บ่ได้อ้ายบ่ได้อาบน้ำสองมื้อแหละ
ใช่บ่บ่ได้อาบสองมือ
แท้ได
บ่ได้เหม็นบ่
บ่แม่น
บ่ได้เหม็นกระโตบ่
บ่ได้แม่นได พุ่นคอยอันประมาณว่าอาทิตย์หนึ่งพุ่นจะคอยอาบเทื่อหนึ่ง
ตัว
เอาอีหลีได เจ้าได้สะอาบคุมื้อ
อาบคู่มือ
โอ้อัน
บ่ได้อาบเฮ็ดเวียกมันก็เหม็นเลย
สั่งอะไร
เม่นเนาะ
แม่นเสียหญ้าตลอด
เสียยาตลอดเจ้าฮะ
แม่น
สวนเองหรือไปรับจ้างน้อง
เอาเมียแต่นั้นก็เสียหญ้า
สวนเอง
คำฮ้องว่าผู้ใดได้มาต้องติดใจเพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่บ่
ช่วยพ่อแม่แล้ว
โอ้นั่นน่ะเนาะ
แม่น
คันรับจ้างแพงบ่เขาเจ้าจ้างแถวบ้านนี่
เฮ็ดหยังก็ต้องใช้
แป้ง
วันเท่าไร
วันละ80,000นั่นแล้ว
โอ้กินข้าวเขาเจ้าหรือกินข้าวเอง
กินข้าวข้าวเจ้า
80,000แพงเนาะ
แม่น
แม่นพี่น้องสาวงามแห่งบ้านป่า อาบน้ำ เอาเป็นน้ำมาดูไอ้ไทยหุบแน่ เอาเป็นว่า โอ้เห็นว่างามก็ได้น้องโอ้ยิ้ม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  นี่พี่น้องเนาะ สาวงามแห่งบ้านป่าสาวจ้างเนาะ จ้างบ่เข้มเลยเนาะ
บ่เค็มมีแต่จาง
บ่เข้ม ไม่แต่จ้างอย่างเดียวเนาะโดย นี่พี่น้องเขาเจ้าจะอาบน้ำหลายคนเนาะพี่น้องพุ่นเนาะอ๋อโธ่
จาง
มาแท้
อย่ามุดลงหลาย ผมจะสิเปียก
ครับเถอะพี่น้องเอ้ย บ่าวสัญญามาครั้งแรกได้นี่ได้มาสัมผัสครั้งแรกกับเขาเจ้าอาบน้ำเงาๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เป็นตะมวน
เป็นตะมวนน้ำเขาเจ้าแต่บ่าวสัญญาลงไปอาบบ่ได้มันหนาวหนาวบ่น้องอยู่ลุมฮะ
หนาว
หนาว โอ้ หนาวคืออาบได้ขึ้นมานะแม่หนาวจังหน่อยแข้งไผสิลงไปซอย จะบ่ยันแข้งบ่ บ่เพิ่นว่าเนาะ เอาพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากน้องเพิ่นแล้วเนาะให้น้องเพิ่นอาบน้ำเอาบายบายเด้อน้องจ้าง
บ๊ายบาย
โอ้เดี๋ยวอาจสิขึ้นไปเล่นน้ำได้จังหน่อย
โดย
โดยเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ โดยเพิ่นว่าเอาคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสบายดีพี่น้อง